วิธีปฏิบัติการถัดเท้าในลักษณะเท้าเสมอกันของตัวพระจะต้องกันเข่าทั้งสองออกไปทางด้านข้างของลำตัว สามารถปฏิบัติเป็นขั้นตอนได้ดังต่อไปนี้ ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างในการถัดเท้าขวา โดยเริ่มจังหวะที่หนึ่ง ยกเท้าซ้ายวางเต็มเท้า เท้าขวายืนด้วยจมูกเท้า หรืออยู่ในท่าจรดเท้า พร้อมกับย่อเข่าลงทั้งสอง จังหวะที่สอง เท้าขวาใส่พื้นแล้วยกขึ้น และจังหวะที่สาม เท้าขวาวางลงที่เดิมเต็มเท้า วิธีปฏิบัติการถัดเท้าในลักษณะเท้าที่เสมอกันของตัวนาง ไม่ต้องกันเข่าทั้งสองออกไปทางด้านข้างลำตัวเหมือนอย่างตัวพระ สามารถปฏิบัติเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างในการถัดเท้าขวา โดยจังหวะที่หนึ่ง ยกเท้าซ้ายวางเต็มเท้า เท้าขวายืนด้วยจมูกเท้า หรืออยู่ในท่าจรดเท้า พร้อมกับย่อเข่าทั้งสอง จังหวะที่สอง เท้าขวาใส่พื้นแล้วยกขึ้น และจังหวะที่สาม เท้าขวาวางลงที่เดิมเต็มเท้าวิธีการปฏิบัติการถัดเท้าแบบไขว้เท้า ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างในการถัดเท้าขวา โดยของตัวพระนั้นจะต้องกันเข่าทั้งสองออกไปทางด้านข้างของลำตัว จากนั้นต้องยืนในลักษณะไขว้เท้า เท้าขวาอยู่หน้า เท้าซ้ายอยู่หลัง ปฏิบัติเป็นขั้นตอนดังนี้ จังหวะที่หนึ่ง ยกเท้าซ้ายวางด้วยจมูกเท้า เกร็งหน้าขาให้น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย เท้าขวาวางด้วยจมูกเท้า พร้อมกับย่อเข่าทั้งสองลง จังหวะที่สอง เท้าขวาใส่พื้นแล้วยกขึ้น และจังหวะที่สาม วางเท้าขวาลงที่เดิม ในลักษณะที่เต็มเท้า นอกจากนี้ในการถัดเท้ายังแบ่งออกได้เป็นการถัดเท้าอยู่กับที่ และการเคลื่อนที่ ทั้งนี้การเคลื่อนที่นั้นขึ้นอยู่กับเท้าที่ยืนอยู่เป็นหลัก วิธีการปฏิบัติการถัดเท้าแบบไขว้เท้า ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างในการถัดเท้าขวา ตัวนาง ไม่ต้องกันเข่าทั้งสองออกไปทางด้านข้างของลำตัวเหมือนอย่างตัวพระ จากนั้นต้องยืนอยู่ในลักษณะไขว้เท้า เท้าขวาอยู่หน้า เท้าซ้ายอยู่หลัง ปฏิบัติเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้ จังหวะที่หนึ่ง ยกเท้าซ้ายวางด้วยจมูกเท้า เกร็งหน้าขาให้น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย เท้าขวาวางด้วยจมูกเท้า พร้อมกับย่อเข่าทั้งสองลง จังหวะที่สอง เท้าขวาใส่พื้นแล้วยกขึ้น และจังหวะที่สาม วางเท้าขวาลงที่เดิมในลักษณะที่เต็มเท้า นอกจากนี้การถัดเท้ายังแบ่งออกได้เป็นการถัดเท้าอยู่กับที่และการเคลื่อนที่ ทั้งนี้การเคลื่อนที่นั้นขึ้นอยู่กับเท้าที่ยืนอยู่เป็นหลัก